ไก่ภูเขาไฟลาวาปะทะไก่หิมะอุ้ยไฟกับน้ำแข็งใครจะเป็นฝ่ายชนะเฮ้ยจะฆ่าเจ้ายมทูตได้นี่โอ้ยไฟบรรลัยกันเหลือแต่ซากเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันในตอนที่ สี่สิบสอง กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วเราก็ได้ลองใช้เจ้าไก่เกมเมอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะพลังแสงโฮโลแกรมนี่พูดเลยว่าสุดยอดสุดๆกันไปเลยมีพลังต่อสู้ที่ค่อนข้างสมดุลจัดการเจ้าไก่ไปได้หลายตัวอยู่นะสำหรับในวันนี้พิเศษมากขึ้นไปอีกเดี๋ยวเราจะมาทำการปลดล็อกเจ้าไก่ภูเขาไฟลาวานะครับผมก็เป็นไก่ที่มีน้องๆบอกมาว่ามี defense หนาแบบสุดๆน่าจะหนาที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้ก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการเข้าต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะบอกลาเจ้าไก่เกมเมอร์กันก่อนนะนี่เจ้าไก่เกมเมอร์สุดแกร่งไปเป็นเจ้าตัวนี้โอ้โหไก่ภูเขาไฟลาวาใช้ สามพันแปดร้อย ลูกตาในการปลดล็อกดูจากพลังพลัง Attack นี่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบหก อืมสูงพอสมควรเฮ้ย เอช พี นี่ สองร้อยห้าสิบ เอช พี น้อยไปไหนวะเนี่ย อัตราการคิ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมากกว่าเจ้าไก่เกมเมอร์นิดเดียวเองนะส่วน defense นี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อื้อหือเยอะไปไหนว่าแล้วก็ปลดล็อกไปเลย มาแล้วจ้าอุ้ยไก่ภูเขาไฟลาวาอย่างกับมังกรย้ายสถานที่กันหน่อยสินี่ภูเขาไฟลาวาอืมถิ่นอาศัยของเจ้านี่เดี๋ยวเราก็จะลองแบบว่าอัปเกรดตรงนี้ให้เต็มก่อนนะแล้วก็ใช้สู้กันเลยเอาละเจ้าไก่ภูเขาไฟออกสู้ อืมเฮ้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไก่ภูเขาไฟปะทะกับเจ้าโอ้โหไก่ยมทูตแห่งความตายมาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วล่ะปกติจะอยู่ที่ทางรถไฟนะมาตายซะเถอะอย่าโอ้โหเรานี่แหละโดนเก็บเกี่ยววิญญาณเริ่มมาก็เจอตัวพิเศษเลยนะโอกาสชนะคราวนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาไก่ภูเขาไฟปะทะเจ้าไก่ดำขนฟู มีพลังก้อนหินที่ปกป้องลำตัวได้อย่างแข็งแกร่งอย่าโอ้โห ลำแสงลาวา แม่เพิ่งเคยเห็นว่าจู่โจมเป็นแบบนี้เลยนะเมื่อกี้เรียกได้ว่าแทบไม่เห็นความอึดของเจ้านี่เลยเพราะว่าแทบไม่โดนตีเดี๋ยวเราก็อัปเกรดเลเวลสองไปก่อนโอ้โห defense เฮ้ย หมื่นหกพันห้าร้อย ส่วน เอช พี นี่ไม่ต้องพูดถึงมีก็เหมือนไม่มีปั๊บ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 มาอัปเกรด เอช พี ครับผม Critical เดี๋ยวไปดูออร่ากันหน่อยสิอืมโอ้ยออร่าอ่อนๆแบบนี้สวยงามก็จะบอกว่าเราเก็บเงินมาตอนนี้ สอง พันเก้าร้อยสิบห้า ล้าน เดี๋ยวดูกันว่าเงินจำนวนนี้จะเหลือเท่าไหร่กันนะ อัปเกรดขั้นสามครับผม อย่างที่บอกเลเวลห้าแล้วก็ค่อยใช้สู้นะ ขั้นต่อไปสองล้านเจ็ด อือหือกระอักเลือดเลเวลสี่แล้วจ้า ตอนนี้ยังถือว่าใช้เงินน้อย เพราะฉะนั้นก็อัพชิวๆ อัตราการคิ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเพียงพอหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูสามล้านหก อื้อหือ มีแววแบบว่าเงินนี่แทบหมดตัว จะบอกว่าเจ้านี่ก็มีความโดดเด่นทางด้าน defense เป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาก็จะเป็นด้านพลังการโจมตีนะ เพราะว่ามีพลังไฟลาวานี่โจมตีรุนแรงอยู่แล้ว ตามด้วยอัตราการคิ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี โคตรน้อย ออร่าเขียวอ่อนๆ สู้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไก่ภูเขาไฟลาวา ปะทะเจ้าไก่ขาว เจอเพลิงเผาผลาญกันหน่อย โอ้โห เตะไปก่อน เฮ้ย ไฟกระเด็นออกมา โอ้ย นี่ โอ้ย ไฟบรรลัยกัน เหลือแต่ซาก ชอบเอฟเฟกต์ไฟกระเด็นเหลือเกิน ยิ่งสู้ยิ่งมีการปลดปล่อยพลัง เอาละตอนนี้ อัปเกรดกันต่อ เลเวลหก อืม defense เกือบ เกือบหลักแสนแล้วเพื่อน โอ้โห จะอึดไปไหน แม่เลือดน้อยก็ไม่ใช่ประเด็นจริงไหมอืม รู้สึกว่า Attack ตอนนี้ห่างกับ Defense ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ ไป นี่แสนสองกับ โอ้โห Attack สี่หมื่นสอง เลเวลแปด หกล้านสาม อื้อหือ มากมายจริงๆ แล้วก็การอัพ Defense อุ้ย ใช้แบบว่าครั้งละ เฮ้ยหนึ่งล้านห้าครับผม นี่เลเวลแปดนะเนี่ย ยังเผาเงินขนาดนี้ ไก่ภูเขาไฟ ออร่าเขียวออกสู้ ยังสู้อยู่ที่เดิม หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เริ่มน้อย มาไก่ภูเขาไฟปะทะกับไก่บอลจริง เฮ้ย ไม่ธรรมดาแน่นอน ศึกคราวนี้ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ เตะตูด โอ้โห critical ครึ่งหลอด มาไฟกระจาย อุ้ย โดน ห้าสิบสอง เฮ้ย มันตดไม่เข้า โอ้โห เผาตูด แม่เจอแก๊สบวกพลังไฟเข้าไปนี่โคตรแรงเลยนะ ตอนนี้เปลี่ยนด่านกันหน่อยสิ ไปสู้กันที่ เฮ้ย ลาวาก็เหมาะกับเจ้านี่ แม่ไปได้ทุกสถานที่ <laughs> แอบไปสู้ออนไลน์สักทีหนึ่ง โอ้โห เจอกับเจ้าไก่สายฟ้า ไก่ภูเขาไฟลาวา เจอกับเจ้าไก่สายฟ้า ธาตุไหนจะเป็นธาตุที่แข็งแกร่งมากกว่ากัน ไฟปะทะสายฟ้าจ้า เออ โอ้ยเป็นจุน แม่เป็นตัวที่ โอ้โห มาแทนไก่ธาตุทุกตัว อัปเกรดเลเวลเก้า เจ็ดล้านสองอืม ตอนนี้ Attack เกือบจะขึ้นหลักแสน ส่วน Defense นี่ไปโคตรไกลเลยนะ อุ้ยแปดล้านหนึ่งเลเวลสิบเอออุ้ยสี่แสนสองสำหรับ Defense โอ้ ออร่าสวยงามมากเพื่อน ย้ายสถานที่กันนิดหนึ่ง มาสู้กันที่ Dark World แล้วก็อัปเกรดตรงนี้ให้เต็มก่อน Defense ขนาดนี้นี่โอ้ยอยากจะเห็นแบบว่าตอนที่เจอตัวแข็งแกร่งจริงๆเลยนะ คราวนี้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาเจ้าไก่ภูเขาไฟปะทะไก่บาดเจ็บใกล้ลงลงยังจะมาเจอกันอีก อือหือว้าวหุ้ยเตะแรงมาก แม่ หืมเกือบตายเหมือนกัน ดีที่พลังการโจมตีของเจ้านี่มันแรง นี่สู้ออนไลน์อู้เจ้าไก่ลาวา เจอกับไก่คุณป้าครับผม ไก่ภูเขาไฟลาวาปะทะไก่ซุบซิบคุณป้า เดี๋ยวจะลวกให้แบบว่าผมหลุดกันไปเลยนะ ต่อสู้จ้าลูกเตะเพลิง เฮ้ย คุณป้า เสียงกระซิบอะไรวะเนี่ยโอ้โหแพ้เฉย แม่ทั้งที่เลเวลใกล้เคียงกัน ไม่ได้การสงสัยต้องให้มันแข็งแกร่งมากกว่านี้ก่อน เก้าล้านนะผมเออเลเวลสิบเอ็ดจนได้ defense คราวนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งมากขึ้น นี่ก็คือข้อเสียของพลัง เอช พี น้อย ถ้าโดนเจาะเกาะมาเยอะๆสิ้นใจเหมือนกัน อุ้ยเก้าล้านเก้าไปสิบสองเฮ้ย defense เกือบจะขึ้นหลักล้าน อืมเลเวลสิบสองเปลี่ยนสถานที่สู้ โอ้โหยออร่าทองเหมาะกับที่นี่ มาอัปเกรดไปก่อนเลเวลสิบสามครับผม อ่า defense ล้านสี่ต้องเลเวลเยอะๆ ถึงจะเริ่มเห็นถึงความแข็งแกร่ง อย่ามาดูถูกพลังการโจมตีของเจ้านี่นะ เจ้านี่ก็มีพลังโจมตีที่รุนแรงพอสมควร เลเวลสิบสี่ครับผม อืม ออร่าน่าจะกระฉูดอยู่ ตอนนี้ดูเงิน เหลือแบบว่า สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ล้าน ถ้าไม่เก็บเงินมานี่อาจจะหมดเกลี้ยงกันเลยก็ว่าได้นะ เลเวลสิบห้า อ๋อ defense สามล้านสอง ส่วน Attack ขึ้นหลักล้านเหมือนกัน ทำไปทำมาตอนนี้ เอช พี เจ็ดหมื่นสอง พัน นี่ ออร่ากระฉูดลุย ต่อสู้ท่ามกลางสมบัติ โอกาส หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไก่ภูเขาไฟปะทะไก่ไร้ขน นายจะมาสู้กับฉันอย่างนั้นล่ะ มา มีแบบว่าเกราะหินกับตัวไร้ขนเป็นยังไง อุ้ย เตะไปก่อนครึ่งหลอด เฮ้ย ระวังพลังโจมตีของมัน ว้า เผาผลาญ โอ้โห กลายเป็นขี้เถ้า เป็นตัวที่แม่เหมาะกับหลายๆสถานที่จริงๆเลยนะเฮ้ย ดวงจันทร์ก็ได้ แม่ได้หมด ป่าลึกลับก็ดี สู้ออนไลน์ มาปะทะกับเจ้าไก่ดำเลเวลสิบสาม ไก่ภูเขาไฟลาวาปะทะเจ้าไก่ดำธรรมดา ออร่าของนายนี่ยังอ่อนกว่าฉัน มีแววว่าจะได้เผาเจ้าไก่ตัวนี้อย่าพลังลูกเตะก้อนหินกระแทก โอ้โห พ่นไฟ เรียกว่าเก่งเกินไก่ไปแล้วนะ อัปเกรดกันต่อละกัน เฮ้ยสิบสามล้านเลเวลสิบหกโอ้โห อุ้ย defense นี่เริ่มก้าวกระโดดมา เลเวลสิบเจ็ดอืมออร่าแดงครับผมสักประมาณเลเวลสิบแปดแล้วก็ใช้สู้อุ้ยโอ้โหดูเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน สิบห้าล้านนะผมโอ้โห เฮ้ย defense นี่ขึ้นหลักสิบล้านออร่านี่โอ้ยแดงเข้มข้นเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนไปสู้กันบนกลับมาที่บ้านเกิดก่อนเดี๋ยวดูเงินนะตอนเราอัพ defense เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเฮ้ยเจ็ดสิบสี่ล้านเลยเหรอโอ้โห ยดูดิดูดูมันพันเจ็ดร้อยกว่าล้านเฮ้ยเหลือพันห้าแล้วโอ้แย่จริงๆเงินจะพอไหมนะแม่อาจจะหมดเกลี้ยงโอกาส เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเพื่อนไก่ภูเขาไฟปะทะกับเจ้าไก่เหลือง enchant ด้วยมาเจ้าไก่นักเลงปะทะกันอย่าโอ้โหเตะไปก่อนเฮ้ยพลังมันไม่ธรรมดามันสามารถตีทะลุเกราะของเรามาได้เพราะว่ามัน enchant มาแล้ว เฮ้ยเร็วๆขี้หน่อย เฮ้ยโอ้โหตายคู่ แม่ให้ตายสิเจอตัวพิเศษก็ยังสู้ได้สูสีสู้ออนไลน์ครับผมอู้ไก่ภูเขาไฟเจอกับไก่น้ำแข็งไก่ภูเขาไฟลาวาปะทะไก่หิมะอุ้ยไฟกับน้ำแข็งใครจะเป็นฝ่ายชนะศึกวัดพลังธาตุอย่าไฟปะทะน้ำแข็งโอ้โหยเฮ้ยทีเดียวนี่ละลายหายไปโอ้โหหิมะตกท่ามกลางภูเขาไฟเลยนะแต่ก็ยังพ่ายแพ้อีกทีดีไหมลองดูซิโอ้ยเจอกับไก่ซามูไรเลเวลสิบเก้าไม่ธรรมดาแน่นอนคราวนี้ไก่ภูเขาไฟปะทะไก่ซามูไรออร่าดำเป็นการต่อสู้ที่สุดมันแน่นอนเข้าปะทะกันอย่าฟันหินของฉันโอ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันขี้แรงโคตรเลเวลมันเหนือกว่าเราแม่ก็เลยโคตรเก่งงั้นสินะงั้นก็จัดไปสิเลเวลสิบเก้าครับผมออร่าดำนี่ defense โอ้โห สิบหกล้านนะผมแม่ก้าวกระโดดอะไรขนาดนั้นอัพ attack มาก่อนอ่าแล้วก็เดี๋ยวต้องมาทำใจตอนอัพ defense เอ้ยโอ้โหครั้งละร้อยล้านเอ้ยโอ้ยยังไงอือหือเหลือแปดร้อยยี่สิบสามล้านนี่ออร่าดำแล้วเพื่อนมาสู้ธรรมดาก่อนเจ้าไก่ภูเขาไฟออร่าดำปะทะเจ้าไก่ enchant อีกรอบนึงกลับมาแก้แค้นอย่า เฮ้ยโอ้โห defense โคตรหนาอืมคราวนี้แกเตะฉันไม่เข้าแน่นอนเฮ้ยเผาโอ้โห ไม่เหลือขน <laughs> มาพร้อมจะสู้ออนไลน์ครับผมแล้วเงินของเรานี่สงสัยจะอัปเกรดเจ้านี่ได้ไม่สุดงั้นสินะโอ้ ไก่ภูเขาไฟปะทะกันไก่ภูเขาไฟรุ่นพี่ปะทะไก่ภูเขาไฟรุ่นน้องเฮ้ยนายบินสูงกว่าฉันนะเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอสั่งสอนอย่า นี่โอ้โห พ่นทีจมดินอย่ามาเก๋าแถวนี้โอ้โห เจอไก่แดงเลเวลยี่สิบแม่ตัวนี้เราน่าจะชนะใสๆไก่ภูเขาไฟปะทะเจ้าไก่แดงก็ต้องชนะอยู่แล้วสิอย่า เผามันในพริบตาครับผมแม่เพลิงของเจ้านี่มันสุดยอดเหลือเกินนะเจอเจ้าไก่เกมเมอร์เลเวลสามเองไก่ภูเขาไฟปะทะไก่เกมเมอร์ออร่าสีโคตรน่ารัก <laughs> เดี๋ยวจะพ่นให้เก้าอี้นี่ไม่เหลือซากไปเลยตายซะเถอะอย่า นี่ลำแสงโอ้โหกระโจนหนี ถ้าอัปเกรดเป็นเลเวลเต็มจะใช้เงินขนาดไหนจัดไปสิบเจ็ดล้านก่อนโอ้โห อุ้ยดู defense ยี่สิบสี่ล้านนะผมสำหรับ defense ใช่ไหมนี่อัปเกรด Attack ไปก่อนแล้วก็ทางด้าน เอช พี กับอัตราการคิมา defense นี่ครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้านเฮ้ยจัดไปโอ้โห เต็มเต็ม เฮ้ยอีกทีหนึ่งสองร้อยสิบสี่ล้านเงินไม่พอ มาออร่าขั้นสุด สู้ธรรมดาก่อนอีกแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ไก่ภูเขาไฟปะทะไก่ศักดิ์สิทธิ์ไก่พระเจ้าจะสู้ชนะพระเจ้าได้หรือไม่อย่า โอ้ยเตะพระเจ้าเข้าพระเจ้าทำเราไม่ค่อยจะเข้าอยู่ อุ้ยสูสีกับพระเจ้าเฮ้ยนั่นแหละเผาสวรรค์นี่เป็นเป็นจุนเฮ้ยเฮ้ยเร็วๆว้ายเกือบชนะพระเจ้าได้แม่น่าเสียดายโอ้โห ปะทะกับไก่ยมทูตเลเวลยี่สิบนี่แหละที่อยากจะเห็นไก่ภูเขาไฟ ปะทะกับไก่ยมทูตแห่งความตายใครจะเป็นฝ่ายชนะต่อสู้ประจันบานอย่าโอ้โหเฮ้ยจะฆ่าเจ้ายมทูตได้นั่นแหละพยายามอีกนิดเพื่อนโอ้ยกลับโลกนรกไปเลยแสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจของเจ้านี่เก่งกว่าเจ้าไก่ยมทูตซะอีกนะเงินก็ยังไม่พอในการอัพขั้นสุด <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวในครั้งหน้านี่เราก็จะมาเล่นเจ้าไก่ตัวนี้ละกันร้อยพันหมื่นแสนเฮ้ยราคาเป็นแสนเลยล่ะแล้วเราจะซื้อได้ไงลองกดซื้อดูได้ไหมนะ เงินไม่พอครับผม <laughs> โอ้ยถ้าเป็นราคานี่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะผมเจ้าตัวนี้ถ้าจะซื้อเดี๋ยวต้องคิดดูก่อนแม่เอเราก็นึกว่า หมื่นสองพัน โอ้โหแสนสองล่อไปแบบว่าโคตรแพงสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมแม่ตัวนี้เก่งจริงๆในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ